เริ่มเกมก็มาเล่นเกมกัน
ก็ได้
น้องเราเป็นช่วยกันนะแต่ห้ามบอกกันนะว่าเราเป็นอะไร
โอเคพี่ตามมาก่อนอยากจะพาไปดูอะไร อันนี้หนูรู้ตั้งนานแล้วพี่น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว
หันเข้ามาเข้ามา เอ้า ยี่
ว้าว
น้อง ที่ไม่ได้เป็นพี่สาบานโอ้ย เฮ้ย เนี่ยพี่บอกแล้วไม่ได้เป็นจริงๆ เนี่ย
พี่
น้องอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
ตายคนแรกเลยเหรอ เห็นศพพี่
รู้แล้ว รู้แล้วใครเป็น
น้องบอกใครใครอะ ว้าย
หนูดู
อาดัมซิง
หนู หนู
น้องเราเป็นทีมกันปะ
ฮะ
โอเค เงี้ยว แดด พี่กำลังดี
หนูไม่ได้ดูพี่ เอ้ย
เย้ เย้
ด้วย
น้องดูนี่
พี่หนูเห็นแล้ว
กิน กล้วย ชอบกิน
อ้า
มัว
อยากจะ
ชอบกิน นี่ น้องอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาตอนนี้เชื่อพี่นะพี่เป็น ผู้บริสุทธิ์นะ เชื่อพี่เชื่อพี่ เฮ้ยเชื่อพี่เชื่อพี่ เป็นอ่ะจิ้งจอกเป็นจิ้งจอกสีส้มอ่ะเขาฆ่าพี่ คนนั้นแหละ
หนูรู้แล้ว พี่ดูหนูด้วย
คนนั้นอ่ะเขาจะไม่ถือมีด แต่ ในในความเป็นจริงเขาเก็บมีดอยู่แบบนี้นี่มีดสีเขียวไว้ ไอ้น้องระวังมันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพี่บอกว่ามันอยู่ตรงไหน เอ้ยน้องไปหยิบปืนแล้วหยิบปืน
เฮ้ยมันมา อยากมา
ฆาตกรโคตรโบ
นะ
นี่ เก็บปืนเก็บปืน เก็บปืนยิงมัน ลัก ไม่แยกกระโดด ว้า ไม่ฆาตกรติ๊กเป็นอะไรพีดีอยู่เหรอ
ไม่นะ
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
เอ้าหนูลืมดู
น้อง มีคนหยิบ
ฮะ
เฮ้ยมีคนวิ่งเร็วน้องคนวิ่งเร็วจะเป็น เฮ้ย
ฆาตกร
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่หนีเร็วหนีเร็วพี่อยู่ด้านนอกพี่อยู่ด้านนอก
หนูอยู่บนนี้ หนูอยู่บนสะพานข้างบน
ไปเร็ว
ข้างบนหลังคา หนูหล่น มาแล้ว
น้องเป็นอะไรขอบอกหน่อย
ผู้บริสุทธิ์
เฮ้ย เฮ้ยคนนั้นคนนั้นมีสีฟ้าเป็นมีสีฟ้าเป็น
มีสีฟ้า
มีสีฟ้าเป็น
โอเคมีสีฟ้าทำไม
คนนั้นน่ะที่มันยืนอยู่บนกอง
กล่อง
เดี๋ยวพี่ น้องฟังเอส
กล่องไหนอะ
พี ดี อยู่เหรอ หน่อยสิ
บริสุทธิ์
น้องเราต้องอยู่นี่ น้องไปน้องไปน้องไปทางนั้นเดี๋ยวพี่จะไปทางนี้ โอเคนะ
แต่พี่ต้องบอกหนูด้วยนะว่าใคร ใครเป็น
คนที่มีสีฟ้าด้านหลังอะด้านหลังมันจะเป็นมีด
ด้านหลังมีดโอเค
เป็นเป็นมีดสีฟ้า น้องรู้สึกว่าเชอรี่ตาย
อะไร เราต้องซื้อแบบแอร์ พี่หนูอยู่ข้างบนแอร์หนูอยู่ข้างบนแอร์ ข้างบนแอร์ทางทางที่มาข้างหน้า ข้างหน้าของ ทางออก
น้องออกมาด้านนอกด้านนอกด้านนอก
ข้างบนแล้ว
ว้าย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 
ข้างบนแอร์ถึงที่เนี่ยแน่หนูกระโดด
ว้าย
พี่มองข้างบน ข้างบน
เดี๋ยวพี่แก้เป็นมีดเฮ้ยเย้
ไหนเขาอยู่ไหน
คนนี้น่ะ ไม่ใช่คนนี้
ไม่ทันแล้ว
เอ้ยน้องพี่เป็น
เย้ เย้
sheriff
เย้
พี่เป็น sheriff
เย้หนูเป็นผู้บริสุทธิ์ พี่พี่พี่แน่ใจหนูพี่แน่ใจหนูได้ไหมว่าหนูเป็นผู้บริสุทธิ์ เย้พี่ แต่ว่าพี่ พี่เชื่อหนูได้ไหม
น้องกดถืออะไรสักอย่างหน่อยถือไข่ก็ได้ถืออะไรก็ได้
อะไรนะ
น้องเราบอกว่าจะช่วยกันไงดูพี่วังเวงน้องอะ
หนูเป็นพี่ห้ามยิงหนูได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับ แต่น้องออกไปจากพี่ก่อน
โอเคโอเค
ถ้าเกิดไม่มีเสียง ถ้าเกิดไม่มีเสียงมีดแปลว่าน้องเป็น
อะไร ไม่ให้หนูไป
น้องพิสูจน์หน่อยว่าเสียงมีด น้องทำเสียงมีดให้หน่อย
ไม่ไม่
แปลกๆนะ
แต่ถ้ามีคน
แปลกๆ เมื่อไหร่มันจะมีคนเล่นวะเนี่ย
แปลก
น้องเป็นแน่เลย
ไม่ใช่
น้องขึ้นมาชั้นบนสุดหน่อย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เลยอ่ะ
น้องขึ้นมาได้ละ มานี่หน่อย
ไม่ได้ฮะ
น่า
ไม่ได้ฮะ
น้องเป็นน้องเป็นน้องเป็น impostor
ไม่ได้เป็น
น่า ดู ดูไอ้ข้อเป็น เดี๋ยวมีคนเห็นพี่ฆ่าน้อง
คนที่เสื้อสีดำอ่ะเสื้อสีดำเสื้อสีดำ
เดี๋ยวว้าย
มีคน มีคนถ้าพี่เป็นครับ ถ้าพี่เป็นพี่ต้องไปฆ่าคนที่ถือปืน
อ๋อ เย้
พี่เป็นเหรอ พี่เป็นคนยิงใช่ไหม แอดด้วยแอดเยี่ย
ว้ายปืน
อ๋อ
พี่เก็บปืนได้น้อง
ผมสีดำผู้หญิงไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
ว้าย
ผู้หญิงผู้หญิงอีกคนนึงที่ผู้หญิงอีกคนนึง คน
เย้เค พี่บอกแล้วพี่เก็บปืนได้
อันนี้
น้อง พี่เป็นฆาตกรน้อง
หนูเชื่อแล้ว หนูเชื่อแล้ว
ไปนู่นเลยหน้าคอมเลย
พี่แต่เชื่อพี่ทุกอย่าง
สถิตสถิตอะไรไม่รู้
เชื่อเถอะหนูไปถือปืนได้ไหม พี่ตาคนที่ คนที่จะยิง พี่อ่ะอยู่ข้างหลังพี่แหละ
คีโม จะเชื่อได้ไหม
อ๋ออ๋องอุ้มให้กับ ที่สอง
สอง ยาวเลข
อืม
หก
อืมอืมอืม
ตอนนี้สองทุ่ม
ตาย
แต่พี่ให้ดิ
โอเค
เย้พี่ชนะเว้ยเย้ เย้ก็เรียก
อย่ายิงปืนใจเลย อาอาจะขอพูดปืนได้เลย
เออเออ
พี่บอกหนูได้ไหมว่าใครเป็นฆาตกร
ไม่รู้พี่ไม่บอกพี่ไม่บอกเพราะว่าพี่เป็น spy
อ้าวพี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้พี่ก็ต้องห่วงพี่ก็ยังบอกเลย
มาสิพี่ไม่อยากบอกละพี่ไม่อยาก
จริงดิ
บอกครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งนี้ครั้ง
อ๋อ จิ้งจอกเป็นนะ พี่ไม่เชื่อครับโม
อย่าหนูยิง พี่
บอกแล้วเฮ้ยพี่เรา
พี่มาเก็บปืนหนูหน่อย ใครเก็บ
เย้เย้ เย้ เยเย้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 บังโต
พี่พี่แต่ว่าหนูดูก่อน
ไม่ได้
มาหาพี่อยู่กับพี่ เดี๋ยวหนูบอกได้ไหมว่าใครเป็น
โอ้ ได้
บอกว่าอีกคนนึง
ถือมีดแบบ
เสื้อสีดำ
ดื้อๆแบบ
ถ้าหนูบอก ถ้าหนูบอกว่าเสื้อสีดำก็คือผู้หญิงสีดำ โอเค พี่พวกผมผมสีครีมผมสีครีม
อีแล้ว
ผมสีครีมผมสีครีม อะ
ไอ้
หนูคอยดูพี่อยู่นะ
ว้ายมันมันดักมันดักมันดัก
พี่
เย้ พี่รอตลอดเลยน้องโอ้ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเอาล่ะบ๊ายบายนะทุกคน สามสองหนึ่งบุยบุยเจอกันอาทิตย์หน้าโว้ย